ตรวจว่าสุขภาพร่างกายของแต่ละคนยังแข็งแรงไปเจาะเลือดตรวจดูซิเรามีความเสี่ยงในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือเปล่าแม้แต่สามีภรรยาที่นอนกันอยู่ทุกวันเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะประพฤตินอกใจเราเมื่อไหร่แต่เราต้องตั้งเงื่อนไขตัวนี้ไว้ก่อนว่าอย่างน้อยเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพร่างกายของตัวเราเองเพื่อชีวิตในปัจจุบันจะได้อยู่ได้อย่างไม่ทุกข์ร้อนไม่ทุรนทุรายดังนั้นทุกคนเนี่ยที่มีครอบครัวควรจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้กับทุกคนเพราะอะไรอย่างน้อยที่สุดเมื่อเรามีข้อมูลความรู้ตัวนี้วันหนึ่งเรามีลูกอ่ะเราต้องบอกสอนแก่ลูกเรานะ ดังนั้นการที่ เกิดมาเป็นพ่อแม่ที่พร้อมต่อการมีลูกต้องมีชุด เขาเรียกว่าชุดข้อมูลหรือองค์ความรู้ในเรื่องทุกเรื่องที่โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องลูกตัวเองต้องมีเพศสัมพันธ์ในวัยรักวัยเรียนของเด็กเนี่ยพ่อแม่ควรจะต้องเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้ให้มากเพราะอะไรวันหนึ่งตัวเองจะต้องสอนลูกและความเป็นจริงสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลักและเป็นสถาบันแรกในการสอนลูกเรื่องโรคภัยติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์คนเป็นพ่อเป็นแม่คนอย่าไปห้ามลูกมีเพศสัมพันธ์เพราะยิ่งห้ามมันยิ่งยุห้ามวันนี้เมื่อวานมันไปเอาเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะห้ามวันนี้มันไปเอามาก่อนหน้านี้แล้วอย่างเงี้ยคำถามคือจะป้องกันยังไงอ่ะมันต้องป้องกันเหตุด้วยปัจจุบันคืออะไรให้ข้อมูลความรู้เขาอย่าไปห้ามว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์นะยังไม่ถึงวัยอันควรมันห้ามไม่ได้หรอก เผลอๆมันไปมีกันตั้งแต่อนุบาลแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำเด็กเดี๋ยวนี้มันไวไฟเราอย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าเคยบัญญัติไว้ว่าอะไรอนาคตข้างหน้าเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยจะมีอายุเหลือแค่10 ปีเท่านั้นจะสามารถตั้งครรภ์ได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบแล้ว10 ขวบเนี่ยอายุไขหมดและตายเพราะนั้นหมายความว่าเมื่อครบอายุ5 ขวบเนี่ยเด็กสามารถตั้งครรภ์ได้แล้วคลอดออกมาเลี้ยงดูกันอีกไม่เกิน5 ปีก็ตายมนุษย์จะตัวเล็กมาก เราสังเกตสถิติในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างโรงพยาบาลศิริราชคงจับสถิติอยู่ว่าการมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเร็วมากกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนกว่าเขาจะมีเพศสัมพันธ์กันได้นะมันเหนียมอายใช่ไหมเนี่ยดูรุ่นวัยรุ่นหัวงอกทุกคนเนี่ยลองสังเกตดูวัยรุ่นฟันปลอมเนี่ยเราลองถามตัวเองดูซิว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันตอนอายุเท่าไหร่ต้องรอแต่งงานต้องรอปู่ย่าตายายมาทำพิธีกรรมอะไรแต่งงานถึงจะไปมีเพศสัมพันธ์ได้ถูกต้องป่ะมันไม่ได้มีไปเรื่อยมันไม่ได้มีไปด่าแล้วผู้หญิงก็มีความรักนวลสงวนตัวไม่ใช่ไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้จะมีอะไรกันตรงไหนก็มีซึ่งตรงกับที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตข้างหน้ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะขาดความละอายชั่วกลัวบาปขาดความอะไรครับยับยั้งจะมีเพศสัมพันธ์อะไรกันตรงไหนก็ได้ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานนั่นหมายความว่าอะไรการมีเพศสัมพันธ์ของเด็กวัยรุ่นในยุคปัจจุบันมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจะมากขึ้นเรื่อยๆจะพิสดารขึ้นเรื่อยๆและโรคภัยไข้เจ็บจากเพศสัมพันธ์เดี๋ยวมันหมดโรคนี้ไปเดี๋ยวมันก็มีโรคอื่นมาชดเชยเพราะอะไรความพิสดารของการที่มันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันมีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพวกเราจึงต้องมีข้อมูลพื้นฐานของคนเป็นพ่อเป็นแม่ควรจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าสู่ระบบความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการแพทย์หรือการใช้ชีวิตในทางสถาบันครอบครัวเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าไม่มีในเรื่องนี้ปัญหาที่เราจะไปแนะนำบอกกล่าวมันยิ่งยากบวกกับเราทุกคนต้องมีคุณธรรมจริยธรรมบอกสอนแก่ลูกโดยหลักธรรมให้เข้าใจ บอกสอนลูกว่าต้องรู้จักระงับยับยั้งตัวเองให้เป็นแม้มันจะมีถุงยางเพื่อความปลอดภัยแต่ที่ปลอดภัยกว่านั้นคือการมีสติในการมีเพศสัมพันธ์ การมีสติในเพศสัมพันธ์หมายความว่าอะไรคือไม่ใช่นึกจะมีอะไรกับตามความพอใจก็มีได้ต้องอยู่ภายใต้ของกฎระเบียบที่ถูกต้องตามหลักคุณธรรมจริยธรรมตามหลักศีลธรรมคือไม่ล่วงละเมิดต่อการประพฤติผิดในกามคือศีลข้อ3ดังนั้นคนที่ควรแก่การรับรู้เรื่องนี้ที่สุดคือ ผู้ปกครองคือคนเป็นพ่อ เป็นแม่ลองกลับไปถามตัวเองดูซิในฐานะที่ตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่เรามีความรู้เรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนในการดำเนินชีวิตเพื่อจะสอนลูกเราให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เรามีความเข้าใจเรื่องนี้ไหมถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องนี้เวลาเราบอกแก่ลูกเราก็จะสามารถแนะนำบอกกล่าวลูกเราได้อย่างถูกต้อง ในความรู้เหล่านี้ได้ ทีนี้หลักธรรมที่พระพุทธเจ้านำมาเพื่อความปลอดภัยในการมีเพศสัมพันธ์แน่นอนตามทิศทั้ง6หน้าที่ของการเป็น สามีภรรยาต่อกันและกันเพื่อที่จะอะไรให้เราเนี่ยพึงพอใจในสามีภรรยาของตนโสดาบันเนี่ยเขาจะมีคุณธรรมตัวหนึ่งศีลห้าเนี่ยเขาจะไม่ขาดทะลุด่างพร้อย บวกกับเขาเนี่ยไม่ขาดทะลุด่างพร้อยตั้งแต่ในมโนกรรมคือใจของเขา ใจของโสดาบันเนี่ยจะไม่หวั่นไหวต่อสามีภรรยาของตนเองจะไม่คิดประพฤตินอกใจของสามีภรรยาตนเองตั้งแต่ในใจเลยเมื่อในใจเขาไม่คิดนอกใจการกระทำเกิดขึ้นได้ไหมการกระทำเกิดขึ้นไม่ได้สมมุติเรามีสามีภรรยาเราเกิดคิดนอกใจสามีภรรยาเราเมื่อเราเกิดคิดนอกใจสามีภรรยามันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ก็เกิดไปนอกใจเมื่อไปนอกใจก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ไม่รู้เพราะรู้สึกเบื่อหน่ายสามีภรรยาที่นอนแก่อยู่ที่บ้านนอนอืดอ้วนอยู่ที่บ้าน มันรู้สึกสลดสังเวชกับสภาพร่างกายผิวพรรณของสามีภรรยาของตนก็เลยไปหาเสพกามภายนอกสุดท้ายเป็นไงก็นำโรคนำภัยเนี่ยเข้ากลับมาติดแล้วเวลาสามีภรรยาเกิดอยากมีสัมพันธ์กันขึ้นมาก็เอาโรคอาภัยเหล่านั้นมาติดต่อกันนี่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมในทุกวันนี้ความไม่รู้จักพอความมากมากในกามราคะความกำหนัดอย่างยิ่งในการมีเพศสัมพันธ์จึงเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองทั้งผู้อื่นคือภรรยาของตนและทั้งสองฝ่ายคือตัวเองก็ทุกข์ใจภรรยาก็ทุกข์ใจนำไปสู่ความทุกข์ใจแก่ลูก พ่อแม่เนี่ยตัวเองทำอย่างไรสุดท้ายแล้วเนี่ยบุตรธิดาญาติสาโลหิตของตัวเองก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันมันไม่ได้ถ่ายทอดกันทางสายเลือดแต่พฤติกรรมการกระทำมันถ่ายทอดกันได้เขาเห็นเราเป็นแบบไหนเขาก็สามารถเป็นแบบนั้นได้ดังนั้นคนที่เป็นต้นแบบทางสังคมให้กับวัยรุ่นหรือเยาวชนมากที่สุดก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่ เรื่องเพศสัมพันธ์มันไม่มีใครเห็นได้ชัดเจนนอกจากในสถาบันครอบครัวดังนั้นหน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เรียนรู้เรื่องนี้ให้มากแล้วเรียนรู้หลักคุณธรรมจริยธรรมสอนลูกให้สามารถควบคุมตัวเองได้ว่าเมื่อเวลาจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยให้รอช้าๆลงหน่อยอย่ารีบร้อนไม่ใช่เจอหน้ากันก็ฟาดกันเลยไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นค่อยเป็นค่อยไปศึกษาเรียนรู้ดูใจดูความกัน อย่างโครงการที่อาจารย์เห็นเนี่ยเป็นโครงการที่ดีแต่คำถามการสื่อสารไปถึงสถาบันครอบครัวในปัจจุบันเนี่ยมันมีถึงเพียงพอมากแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่อาจารย์มาส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่อาจารย์อยากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งเพราะเป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังมากขึ้นเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ารู้โครงการนี้เร็วกว่านี้ก็จะดีพอเวลาเพิ่งรู้ว่ามีการเชิญมาแล้วเป็นโครงการนี้ไม่งั้นอาจารย์ไปบรรยายตามสถาบันต่างๆเนี่ยจะได้ช่วยโปรโมทเพราะเด็กนักเรียนที่อาจารย์ไปบรรยายเนี่ยมันเป็น วัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงของวัยคะนองกำลังอยู่ในช่วงของการมีเพศสัมพันธ์แล้วความคึกคะนองบางทีก็ไม่ใส่ถุงยางมันเป็นค่านิยมเหมือนกันนะเด็กวัยรุ่นมันมีค่านิยมอย่างค่านิยมหนึ่งที่เขาฮิตกันมากที่สุดคือขอโทษนะมันไม่ได้เป็นคำหยาบเขาเรียกว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่แบบสดอ่ะไม่อยากใส่ถุงยางอนามัยเพราะรู้สึกว่ามันสนุกกว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อ texture ของผิวกับผิวอ่ะมันสัมผัสได้ดีกว่า มันเลยเป็นเหตุอะไรเป็นเหตุให้เขาไม่รู้สึกอยากจะใส่ถุงยางอนามัยบวกกับค่านิยมของเด็กวัยรุ่นด้วยกันเองนี่แหละมันใส่ค่านิยมกันให้ไม่ต้องใส่หรอกแล้วมันชอบถามกันอ่ะตั้งคำถามกันว่าเฮ้ยใส่หรือเปล่าไม่ใส่หรอกในกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายมันคุยกันนะ ไอ้ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่โดยมากมันจะเป็นวัยรุ่นผู้ชายคุยกันอาจารย์อยู่ในกลุ่มวงเพื่อนเนี่ยจะคุยกันเสมอสดเปล่าทำแบบนั้นหรือเปล่าทำแบบนี้หรือเปล่าคือความคะนองของผู้ชายมันจะคุยกันแบบนี้ไงพอเวลามันไปคุยกันแบบนี้มันก็มีค่านิยมว่าถ้าเวลาไม่ใส่ถุงยางเนี่ยมันจะเป็นการเสพเพศสัมพันธ์ได้ถึงเนื้อถึงตัวถึงใจถึงพริกถึงขิงมากกว่ามันก็เลยเป็นเหตุให้เขารู้สึกว่ามันเป็นค่านิยมกระแสสังคมว่าอย่าไปใส่เลย เพราะมันไม่สนุกถ้าใส่แล้วเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสบางครั้งบางคนเนี่ยใส่นะเพราะกลัวแต่เวลาโดนเพื่อนยุยงส่งเสริมมากๆก็เป็นไง ก็เริ่มไม่ใส่แล้วเพราะอะไรรู้สึกว่ามันแบบ มันอยากลองสักครั้งหนึ่งอะว่าเวลาไม่ใส่มันเป็นยังไงก็เกิดโทษเกิดภัย ความกลัวก็เข้าจู่โจมตัวเองเข้าสักวันหนึ่งเพราะโทษภัยได้เกิดขึ้นแก่ตนเองแล้วเนี่ยมันเป็นการอะไรตั้งอยู่บนความประมาทเกิดจากการที่ไม่มีหิริโอตปะคือความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปความบาปแต่การมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เป็นความชั่วความเลวนะแต่จะกำลังพูดถึงว่ามันละเลงมันคันจนเกินความพอดีจนควบคุมความหงี่ตัวเองไม่ได้พูดง่ายๆมันเลยพยายามตัดสินใจในการทำสิ่งนั้นไปด้วยความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ เราจำไว้นะมันเป็นกันทุกคนนะเวลาที่เราเกิดมีความอยากในการมีเพศสัมพันธ์ตรงหน้านั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มันจะฟัดกันแล้วเนี่ย มันคุมตัวเองไม่อยู่หรอกมันจะไหลไปตามอารมณ์ทุกอย่างอ่ะใครขออะไรก็ยอมตัวผู้หญิงเองตอนแรกไม่ยอมสักพักพอเวลาผู้ชายขอร้องว่าจะไม่ใส่อย่างนั้นจะไม่ใส่อย่างนี้ผู้หญิงใจอ่อนด้วยความรักด้วยความรักใคร่เอ็นดูในสามีของตนในแฟนของตนเป็นไงก็ยอมตัดสินใจหรือบางทีขาดสติเมามันเพลิดเพลินเกินเหตุเกินปัจจัยตัวผู้ชายถอดถุงยางอนามัยออกไปแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำก็สนุกจนเกินเหตุเกินเบอร์ไปแบบนี้มันก็เกิดโทษภัยเกิดขึ้นอีกเพราะนั้นโทษภัยในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันหนักหนาสาหัสหลายอย่างมากพระพุทธเจ้าจึงบอกไงว่าความรักเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นก็มีทุกข์จากการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักก็มีทุกข์จากการที่เข้าไปสยบมัวเมาเกิดความเพลิดเพลินพอใจหลงไหลได้ปลื้มในเพศสัมพันธ์ของตนก็มี มันเป็นทุกข์เท่านั้นน่ะทุกข์จากการร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์จากการที่ไม่เป็นไปตามความพอใจไม่เป็นไปตามความต้องการของตัวเองมันเกิดความทุกข์เข้าจู่โจมด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในบริบทที่จะต้องดูแลสังคมพวกเราเป็นผู้ใหญ่ต้องช่วยกันดูแลสังคมด้วยการพยายามตำหนิติติงกรรมกับเด็กวัยรุ่นในยุคปัจจุบันให้เขามีความเข้าใจในเพศสัมพันธ์มากขึ้นอย่ามองเป็นเรื่องอาย มันต้องคุยกับลูกของเรากับหลานของเราเนี่ยในบริบทของอะไรเพื่อน อาจจะตั้งคำถามว่าทำไมเวลาอาจารย์ไปบรรยายตามโรงเรียนอ่ะทำไมเด็กวิ่งกรูเข้ามาหาอาจารย์เต็มไปหมดแล้วอยากให้อาจารย์เนี่ยด่ามารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งสนุกทุกครั้งยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะคิกคักทุกครั้งที่อาจารย์เนี่ยด่ามันเพราะอะไรมันเหมือนเพื่อนด่ากันอ่ะเหมือนอาจารย์เอาไปด่าแต่ด่าแล้วคำถามคือมันเป็นการกระตุกกระชากไหมเป็นการเตือนสติไหมเป็นเด็กเริ่มเข้าใจเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หลายคนต่อหลายคนเพราะอะไรเพราะอาจารย์คุยกับเด็กเหมือนเพื่อนเวลาอาจารย์ตอบคำถามเราไปถามดูในโรงเรียนเนี่ยเวลาไปบรรยายมีใครที่ไหนที่เด็กจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความรักรักใคร่ๆไม่มีแต่อาจารย์ไปบรรยายธรรมะเด็กกลับกล้าตั้งคำถามในเรื่องความรักความใคร่ความพลัดพรากผิดหวังการมีมากกว่า1คน2คน3คนเป็นยังไงแบบนี้เป็นยังไงผิดถูกทำไมเด็กถึงกล้าตั้งคำถามเพราะว่าอาจารย์ตอบคำถามแบบเป็นกันเองกับเขา คำถามคือทุกวันนี้สังคมเนี่ยมีความเป็นกันเองกับเด็กวัยรุ่นมากขนาดไหน จะเอาความรู้เรื่องเพศสัมพันธ์ไปเขาก็เอาไปเป็นแบบพิธีกรรมพิธีการจะต้องเปิดตัวอย่างนั้นทำแบบนี้ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเด็กเด็กก็รู้สึกว่ามันห่างไกลกับตัวเองเกินไปจะเอาเข้าไปก็รู้สึกว่าปิดปิดบังบังซ่อนซ่อนเล่นๆจะพูดเต็มปากเต็มคำก็ไม่ได้ต้องพยายามเปลี่ยนคำอันนั้นต้องพยายามบิดดัดจริตเปลี่ยนคำนี้จนเด็กเกิดความไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรกำลังสื่อสารอะไรอยู่สรุปการมีเพศสัมพันธ์มันดีหรือไม่ดีสรุปการมีเพศสัมพันธ์มันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวสรุปมันอันตรายหรือมันไม่อันตรายกำลังงงไปหมดเพราะอะไรสื่อสารกับเด็กไม่เข้าใจใช้ศัพท์ใช้แสงมากเกินไปไม่ใช้ศัพท์ภาษาเดียวกันกับที่เด็กใช้ คำถามคือมันจะเข้าใจได้ยังไง อาจารย์ถามว่าใช้คำของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเนี่ยไปนั่งคุยกับคนทั่วไปใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษทุกคำเลย ศัพท์ที่แพทย์ใช้กันคำถามคือรู้เรื่องไหม ไม่มีทางรู้เรื่องมันไม่มีทางเลยประชาชนทั่วไปจะไม่มีทางเข้าใจได้เพราะอะไร